และผมจะพาทุกคนไปพบกับ ลานหินสีชมพู จันทบุรี
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับพี่จะไปไหนครับ
จะไปดูหินนะพี่
อ่าเดี๋ยวมันจะต้องซื้อตั๋วเข้าครับสามสิบบาท
โอเค โอเค มันต้องเดินไปไกลไหมพี่
เอ่อรถมันไปได้อีกแค่สองร้อยเมตรนะครับที่เหลือเราต้องเดินเอง
รถไปได้สองร้อยเมตรที่เหลือต้องเดินเอาใช่ไหมฮะ
ใช่ครับลงทางเนี่ยครับลงทางซ้ายมือครับจากที่จอดรถไปถึงลานหินลานใหญ่นะครับก็น่าจะประมาณหกร้อยเมตรได้ครับแต่ว่าต้องเดินขึ้นเขา
อืม ครับ อืม ต้องเดินขึ้นเขาใช่ไหมฮะ
ใช่ครับจะมีป้ายมีอะไรบอกเดินไม่ยากครับพี่มี
โอเค ไม่
ทางมันก็สะดวก
โอเค ทางสะดวกอยู่ใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ครับไม่ไม่ชัน
โอเคครับ โอเคครับ หลังจากที่เราเสียค่าเข้ามาแล้วคนละ หกสิบ บาทให้กับอุทยานนะฮะ เดี๋ยวผมก็จะพาทุกคนไปดูหินสีชมพูว่าสวยงามขนาดไหน เมื่อกี้เจอฝรั่งสองคนนะฮะ ก็เลยถามว่าข้างในเนี่ยเป็นยังไง เขาบอกว่าข้างในเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงนะฮะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะสวย สวยถึงสวยมากๆเลย อ่ะเดี๋ยวเราเดินไปพร้อมกันแล้วก็ไปดูเนาะว่ามันสวยขนาดไหน ไปด้วยกันนะ ไป ตอนนี้กำลังเดินไปหินสีชมพูเนาะ ผ่านบ้านสุดขอบฟ้า อากาศดีจังเลยนะครับ ไปครับทุกคน เราจะพาทุกท่านไปผจญภัยกัน อ๋อ เขาให้เราเดินริมเลาะริมทะเลไปเลย ไป เลาะริมทะเลเลยฮะ โอเคครับ นี่นะฮะ รีวิวเส้นทาง ถ้าจะลำบากหน่อย แต่ก็เดินไปได้ฮะ ค่อยๆเดินไป ทีนี้ ห่วงอยู่อย่างเดียวอ่ะ มันจะต้องมีทางที่ผ่านน้ำทะเลหรือเปล่า เพราะก็กลัวจะตกทะเลไปเหมือนกัน ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ด สวยมากฮะ จริงๆแล้ว <coughs> ลานหินสีชมพูเนี่ย ผมว่ามันน่าจะเกิดจากการกัดเซาะของน้ำทะเลนะฮะ และน่าจะเกิดจากปฏิกิริยาอะไรบางอย่าง ทำให้เป็นสีชมพูแบบนี้ ซึ่งมันก็สวยดีนะ สวยดีฮะ เป็นครั้งแรกเลยนะฮะที่มาลานหินสีชมพู ถ้าใครอยากจะมาตามแล้วก็เส้นทางไม่ง่ายฮะ ขี่มาผ่านนะฮะ ตัวอำเภอเมืองจันทร์ประมาณ สามสิบ นาทีฮะ ก็จะมาถึงที่นี่ละ
อันนี้ผมเดินทางด้วยมอเตอร์ไซค์นะฮะ แต่ว่าถ้าทุกท่าน เดินทางด้วยรถยนต์เนี่ย ก็น่าจะเร็วกว่านี้ เส้นทางก็ค่อนข้างอันตราย แต่ว่าถ้าเดินด้วยความระวังแล้วเนี่ย ก็จะปลอดภัยอยู่ฮะ ผ่านสะพานไม้ นะฮะเราเดินมาได้สักระยะหนึ่งก็มาเจอสถานที่หนึ่งที่ ที่พี่ว่าสวยนะ คือมันน่าอัศจรรย์ตรงที่ต้นไม้พวกนี้เขาอยู่ติดน้ำทะเลประเด็นคือเขาโตได้ยังไง นะฮะ ผมก็อัศจรรย์กับโลกเหมือนกันนะ ทุกคนตรงนี้หนักเลยฮะ ตรงนี้หนักเลยค่อนข้างที่จะน่ากลัวพอสมควร
เอางี้
ฮะ
ไปได้เหรอ
คิดว่าไปได้ไหม นี่ถามคนดูดีกว่าถ้าเป็นคนดูคนดูจะไปหรือเปล่า
นี่ แล้วดูทางนะฮะ
มันไปได้จริงเหรอวะ ฮึบ ถ่ายยังถ่ายยัง มุดมุด
อายุ
มุดช่องแคบ มุดช่องแคบ เฮ้ย เริ่มเมื่อยแล้วทุกคน
ไม้เยอะนิดนึง ตรงนี้
ฮะ
ไม้เยอะนิดนึง
เออแต่เครียดแล้วรู้สึกว่าเหนื่อย <laughs> ไปเว้ย
แต่ก็คุ้มนะ
ต้องพาคนดูไปดูเว้ย ไป ภารกิจเรา เดินขึ้นทางนี้เลยวะพี่หรือว่าทางนี้
ตรงนี้ก็ได้ดิ มันก็เดินเนี่ย พอหลุดมันจะมีหัวเลี้ยวเนี่ยครับ
อ๋อ
มันจะถึงลานหินแล้ว
อ๋อจะถึงลานหินแล้วฮะทุกคน
ใช่มันจะ
เดินไปอีกนิดเดียว
แค่ประมาณสองร้อยเมตรก็ถึงแล้วพี่
อ่า ผมมั่นใจได้เลยนะว่าวิวเนี้ย อินฟูหลายคนน่ะไม่ได้มาถ่ายหรอกเชื่อป่ะล่ะ เชื่อป่ะ เดี๋ยวขอเก็บภาพไปสวยหน่อยนะฮะ เอาละฮะ และนี่ก็เหมือนจะโดนพี่ <laughs> คนตกปลาหมึกวางยานะฮะ นี่เราเดินมาประมาณ สามสิบนาทีแล้วยังไปไม่ถึงไหนเลย โอเคครับ เราเดินทาง ปีนหินมาประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้ว ตอนนี้มาถึงจุด ที่เรียกว่า ลานหินสีชมพู เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ดูสภาพผมดูไม่จืดอ่ะ ครับ อืม เดี๋ยวไปถ่ายวิวให้ดูนะ ว่าสวยขนาดไหน อย่าลืมนะฮะ ผมแนะนำเลยนะ ผู้หญิงเด็ก คนแก่ นะฮะ หรือคนที่สุขภาพไม่พร้อมเนี่ย อย่าเดินเด็ดขาด อันตรายมากฮะ อันตรายพอสมควรเลย ถ้าเดินไม่ดีเนี่ยมีโอกาสพลัดตกหินนะฮะ ถ้าหัวฟาดอะไรเนี่ย ผมว่าความช่วยเหลือน่าจะมาถึงช้า ด้วยความที่มันอยู่ใน อยู่ในดง ดงหินด้วยอะฮะ เป็นไงตากล้องเหนื่อยไหม
กูตาย
สู้ตายนะเพื่อจะพาทุกคนมาเห็นนะลานหินสีชมพู โอเค เดี๋ยวยังไงเนี่ยผมไปเก็บภาพลานหินสีชมพูไปฝากทุกคนนะ แล้วดูกันถ้าสวยเนี่ยคอมเมนต์บอกด้วยนะ คุ้มไหมที่เดินมา ไปไปดูกัน
ทุกๆการเดินทางมักสร้างเส้นทางใหม่ๆเสมอ และคุณอย่าลืมล่ะว่าทุกๆครั้งที่เกิดการพเนจรขึ้นแล้ว สิ่งนั้นจะพาให้คุณและผมมาพบกัน เจอกันใน อี พี ถัดไปนะครับ